สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีหนังสือภาษาอังกฤษมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ เล่มนี้เลยค่ะ Hello Tree นะคะ เป็นหนังสืออ่านในระดับชั้นอนุบาล3 เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ
Hello 3 Z E R O 0 0 0 O N E 1 1 1 T W O 2 2 2 T H R E E 3 3 3 F O U R 4 4 4 F I V E 5 5 5 S I X 6 6 6 S E V E N 7 7 7 E I G H T 8 8 8 N I N E 9 9 9 T E N 10 10 10. 7 days in a week. 7 วันในหนึ่งสัปดาห์ ต่อมาหน้าที่ 16 นะคะ Sunday Sunday วันอาทิตย์ หน้าที่ 17 นะคะ Monday Monday วันจันทร์ หน้าที่ 18 ค่ะ Tuesday Tuesday วันอังคาร หน้าที่ 19 นะคะ Wednesday Wednesday วันพุธ หน้าที่ 20 ค่ะ Thursday Thursday วันพฤหัส หน้าที่ 21 นะคะ Friday Friday วันศุกร์ หน้าที่ 22 ค่ะ Saturday Saturday วันเสาร์ Family Family ครอบครัว หน้าที่ 24 ค่ะ Father Father คุณพ่อ หน้าที่ 25 นะคะ Mother mother คุณแม่ หน้าที่ 26 ค่ะ Brother brother น้องชาย พี่ชาย หน้าที่ 27 นะคะ Sister sister น้องสาว พี่สาว Cow cow วัวตัวเมีย Boy boy เด็กผู้ชาย Cowboy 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 หรือเด็กเลี้ยงวัว หน้าที่ 29 นะคะ Ear ear หู Ring ring แหวน Earring earring ต่างหู ถัดมาหน้าที่ 30 ค่ะ Fire fire ไฟ Man man ผู้ชาย Fireman fireman นักดับเพลิง ถัดมาหน้าที่ 31 นะคะ Hand hand มือ Bag bag ถุง Handbag handbag กระเป๋าถือ ถัดมาหน้าที่ 32 นะคะ Black black สีดำ Board board กระดาน Blackboard blackboard กระดานดำ ถัดมาหน้าที่ 33 นะคะ Sun sun พระอาทิตย์ Glasses glasses แว่นตา Sunglasses sunglasses แว่นตากันแดด ถัดมาหน้าที่ 34 ค่ะ Water water น้ำ Fall fall ตก Waterfall waterfall น้ำตก ถัดมาหน้าที่ 35 นะคะ Tooth tooth ฟัน Brush brush แปรง Toothbrush toothbrush แปรงสีฟัน ถัดมาหน้าที่ 36 ค่ะ Star star ดาว Fish fish ปลา Starfish starfish ปลาดาว Student student นักเรียน Teacher teacher คุณครู ถัดมาหน้าที่ 38 นะคะ Telephone, telephone โทรศัพท์ Computer, computer คอมพิวเตอร์ ถัดมาหน้าที่ 39 นะคะ Animal bee, bee ผึ้ง Hen, hen แม่ไก่ Parrot, parrot นกแก้ว Crab, crab ปู ถัดมาหน้าที่ 40 Fruit, fruit. Apple, apple แอปเปิ้ล Orange, orange ส้ม Banana, banana กล้วย Watermelon, watermelon แตงโม ต่อไปหน้า 41 นะคะ ASEAN countries ประเทศในอาเซียน Thailand, Thailand ประเทศไทย เวียดนาม เวียดนาม ประเทศเวียดนาม ถัดมาหน้า 42 นะคะ Malaysia, Malaysia ประเทศมาเลเซีย The Philippines, The Philippines ประเทศฟิลิปปินส์ Singapore, Singapore ประเทศสิงคโปร์ ต่อมาหน้าที่ 43 นะคะ Brunei Darussalam, Brunei Darussalam ประเทศบรูไน Indonesia, Indonesia ประเทศอินโดนีเซีย Laos, Laos ประเทศลาว ถัดมาหน้า 44 ค่ะ Myanmar, Myanmar ประเทศพม่า Cambodia, Cambodia ประเทศกัมพูชา
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ